ไปค่ะตำไหลบัวจ้า กุ้งสดนะคะ หลังจากที่รับรางวัลเรียบร้อยแล้วก็มาหาอาหารรับประทานกันจักหน่อยนะคะ ในตอนเที่ยงนี้ฉลองกันสองพี่น้องนะคะกับบ่มมเนาะค่ะปลาร้านะคะ ทีเด็ดสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ มาค่ะมากินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะกะเพรารวมจ้าแซ่บปะจ้าแซ่บปะจ้าพี่ติ๊กอืมแซ่บขนาดค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆอวบๆนะคะ มื้อนี้กะมาที่คลังนาปลาข้าวนะจ๊ะ อยู่บ่ไกลโชว์รูมปานใดค่ะ อยู่หนองตำลึงนะคะ มีบรรยากาศวิวถ่ายรูปด้วยนะคะ สวยๆเลย อาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศดีเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยากมากินบรรยากาศกินอาหารอร่อยกะ แวะมาได้คลังนาปลาข้าวเนาะจ้ะเนาะ อืมผู้น่ะบรรยากาศเพิ่นมีทุ่งนามีวิวให้ถ่ายรูปนะคะ อุ๊ยระวังควายนะคะ ไปค่ะ หลังจากอิ่มแล้วเราก็กลับได้แล้วค่ะ ไปย่างย่างย่างยายติ๊ก อ่า บ๊ายบาย